นี่มาซื้อ ซื้อปลาไปปล่อย
ปลานี่จะบ่เอาบ่
ปลาหลายแห้งเลยครับ
ปลานินเอาไหมปลาปึงเอาไหม
ปลาหลายแห้ง ซื้อไปทั้งเบิดหนึ่งหนึ่งพันบาท แต่ว่าเพิ่นสิแถมแถมสาม แถมสามถุงเนาะแถมทั้งเบิดสิบสามถุงถุงละร้อย
แม่เอาปลานินน้ำบ่ ร้อยโต๊ะแม่
ปลานิ่มถุงละร้อย
ปลาในแม่
ไงซ้ำนี้
ปลาใน
ได้แล้วแม่
ไอ้ถอยรถมารอเขาเลย
นั่นนะครับส่วนเดียว
ถอยมาเลยไอ้ไปไกลบ่ครับ
นี่รถ
มันบอกไอ้ไปไกลบ่
ครับนะ ปลาปลาดุกเนี่ย
ไกลไกล
เออครับ
บ่ใส่ ทำประจำ
ซื้อได้ปลายังเนี่ยมันเป็นไง
บ่จักบ่ได้จื้อ
บริจือเอาไปปล่อยสาเนาะเป็นเป็นสาหมองไม้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้เพิ่นเอาใส่ใส่ถุงไห่ปลาหลายอยู่กรมประมงจังหวัดอุบลนะครับโซนนี้จะเป็นโซนขายขายปลา ขายปลานะครับโซนนี้
บ่น่ะรถเราอยู่หัน
ใช่
สิบสามแล้วบ่
เนี่ยมันขายเด้อมันหอดแดง
ใส่ปลาดุก
นี่เละปะดู
นะบ่อ๋อได้อยู่เนาะสามารถปลาดุก
ขอบคุณครับได้ได้
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสิบสามถุง โอเค เดี๋ยวปลาไปปล่อยพี่น้องมาเนี่ยเดี๋ยวพอพอกันอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปพอกันอยู่ไป
ง่ายเด้อ
ตอนนี้ก็มาหอดแล้วนะครับ
บ่มาอือ เอาแต่ถุง
เดี๋ยวจะว่าปล่อย
เอาแต่ถุง
สานี่
แกว่าก็เอาแต่ถุงนอกโอ้ยฮ้อนฮ้อน
นี่ กระโหตะเพียน กระโหตะเพียนแล้วก็นวลจันทร์ อีซบหรือเปล่านะครับ ปลา ปล่อยครับ ตอนนี้ก็ปล่อย โอ้ ปล่อย ถุงอย่างที่ลงไปผุนหาใหม่มาเคลียร์ใหม่หวาน
เอาหัวอาหารมาในมันน้ำตาล มันกินไว้หลายมันกินได้ง่าย
จอถุงเหี่ยวอันนี้เป็น ปลาในทอง
แทงแทงแทงมันกิ่ง
ปลาในทอง บ่ได้ให้เบิ่งหลาย มาบ่ เบิ่ง เป็นไง หวาน อืม มันต้องปล่อยของหันมาแล้วพี่น้อง อ่า สุดยอด ห่อนลายพี่น้อง นะครับ <coughs> กะได้ปล่อยลงไปแล้วมังหันนะครับแต่ว่าช่วงปล่อย ได้ทายพอเต็มที่เนาะพอผมค่าปล่อยปลาอยู่นะครับ กับปล่อยไปทั้งเบิดมันนี้กะหนึ่งหนึ่งพันบาทนะครับ สิบกว่าถุงพุ่นละพี่น้องนะครับ แต่ว่าอีกสาหนึ่งในคลิปก่อนๆเนาะตัวนั้นเป็นปลานิ่นอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นปลาแบบ รวมมิตรไปเลย ปลาใน ปลาในปลา ปลาปาก ปลากระโห อีซบนวลจันทร์ประมาณนี้นะครับอุยตอนนี้กำลังแลนมากิน ฮาวานหัวหามหน่อย เดี๋ยวมาเป็นฝูง เดี๋ยวมาเป็นฝูงก็มี สักพักหนึ่งก็น่าสิคุ้นชินกับสานะครับ โอเคครับผมกราบขอบคุณทุกท่านหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังผมน้องบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับคลิปนี้บริมียังหลายพาพี่พาน้องมาปล่อยปลาซื้อนะครับ กะเดี๋ยวเอาไว้ช่วงมันใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวสิ ตึกมาสู่พ่อแม่พี่น้องกินนะครับสำหรับผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนวันนี้ต้องกล่าวมาสวัสดีนะครับ